สวัสดีครับ ผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการครับ ก่อนอื่นครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่คลิปประจำวันพุธครับ ในทุกๆวันพุธแบบนี้นะครับ เราก็จะมีคลิปพิเศษดีๆนะครับที่จะเอามาเล่าแบ่งปันให้กับลูกค้าฟังเหมือนเดิมนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เรานะครับผมทำการตรวจในเรื่องของมาตรฐานบริษัทเนาะแล้วก็มีการดู maintenance นะครับผมในส่วนของเครื่องจักรต่างๆเนาะก็เลยตั้งใจว่าจะถ่ายให้ดูนะครับว่าในการทำธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยทำไมเราจะต้องทำการ maintenance เครื่องจักรต่างๆให้มันสมบูรณ์หรือทำไมเราต้องมีการตรวจในเรื่องของความน่าเชื่อถือต่างๆนะครับเนื่องจากว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจใช้บริการเรานะครับจากการทำการวิจัยของผมนะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มดูกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะว่าร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับและสำหรับลูกค้าของเรานะที่อาจจะไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านนะครับแบบที่อยู่ข้างในเนาะที่มันกำลังแน่นๆกันอยู่นะก็ไม่ต้องกังวลเพราะบริษัทเราก็จะมีบริการเป็นรถแบบนี้เป็นรถคอกนะครับผมที่ออกไปให้บริการเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะฮะขั้นตอนก็ง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วเนี่ยทีมงานเราก็จะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะลูกค้าก็แค่ทำการ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ลูกค้าก็รอรับเงินโอนอย่างเดียวก็สบายใจได้เลยนะครับอันนี้สำหรับเหมาะมากๆนะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายเองเนาะเช่นไม่มีรถขนมาไม่มีคนช่วยยกช่วยขนหรือไม่มีถุงของเรามีบริการออกไป service นะครับอันนี้ก็จะสะดวกมากๆเนาะทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ถามว่าทำไมเราจะต้องมีการนะครับผม maintenance เครื่องจักรต่างๆนะครับสิ่งสำคัญเลยคือในเรื่องของความปลอดภัยก่อนอันนี้เราคุยเรื่องความปลอดภัยของบุคลากรก่อนนะอย่างวันนี้เนี่ยตัวแรกที่เราทำการ maintenance กันก็คือจะเป็นตัวนี้ตัวรถแบ็คโฮใหญ่ของเรานะครับเนื่องจากว่าตอนที่เราใช้งานเนี่ยทางช่างเนาะคนขับแบ็คโฮของบริษัทเราเนาะเขาก็จะมีการแจ้งอาการเข้ามาว่าเอ๊ะตอนนี้รถเนี่ยมันมีอาการนิดนึงก็คือมันมีอาการในเรื่องของมีเสียงเคกแก๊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 กขึ้นมาเนาะในตัวเสียงในเครื่องยนต์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันอันตรายสำหรับบุคลากรเนาะเพราะอย่างเช่นเวลาที่เครื่องเนี่ยมันดูดแม่เหล็กของเรามันเป็นจานแม่เหล็กเนาะเวลาที่มันดูดเหล็กหนาขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเกิดเวลาที่มันเหวี่ยงแขนต่างๆแล้วเนี่ยแล้วเกิดกำลังของเครื่องยนต์มันหายไปเนี่ยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นกับบุคลากรหรือพนักงานของเราได้ตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราเนี่ยจะต้องทำการ maintenance overhaul นะครับให้มันเนี่ยใช้งานได้ตามปกติเนาะนอกจากนี้เองเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยของบุคลากรแล้วเนี่ยการ maintenance อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันทำให้เวลาที่มันพังเนี่ยถ้าเรารีบซ่อมซะตั้งแต่ที่มันเกิดอาการนะการซ่อมเนี่ยมันมักจะมีค่าใช้จ่ายน้อยเสมอจากประสบการณ์ผมเลยนะถ้าเรารอให้เครื่องจักรของเรานะครับผมให้มันพังจนมันเกิดอาการเยอะๆเนี่ยเราซ่อมทีนึงเนี่ยโอ้โหงบนี่บานตะไทเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอาการนิดนึงเรารีบซ่อมบำรุงตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องเล็กเสมอนะครับอย่างรถแบ็คโฮก็ต้องมีการ maintenance overhaul เช็คในเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆเนาะมีการเช็คในเรื่องของตัวความ firm ถ่ายน้ำมันเช็คระบบไฟฟ้าของจานแม่เหล็กพวกนี้สำคัญมากเช็คในเรื่องของตัว ระบบปั่นไฟเพราะว่าจานแม่เหล็กของเราเนี่ยมันต่อระบบไฟ3เฟสเนาะแต่ถ้าไฟ3เฟสมันมีปัญหาหรือเกิดฉุกเฉินเกิดดับอะไรเงี้ยเราก็จะมีระบบปั่นไฟเนี่ย support เขาเอาไว้นะฮะอย่างต่อมาก็เช่นกันในส่วนของพวกหัวแก๊สซ่อมบำรุงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ต้องมีการตรวจด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นการตรวจหัวว่ามีการรั่วไหมสายมีการรั่วต่างๆไหมพวกนี้นะครับผมก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีการตรวจสอบกันเนาะรวมไปถึงในเรื่องของพวกกรรไกรซอยเหล็กต่างๆด้วยนะครับที่อาจจะต้องมีการตรวจสอบเช่นตัวน้ำมันหล่อลื่นเนาะในส่วนของการหล่อลื่นตัวตลับลูกปืนของเขาเนาะเพราะเวลาที่มันสับกรรไกรเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างสำคัญมากเพราะถ้าเกิดมันฝืดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้สับเหล็กไม่ขาดถ้าสับเหล็กไม่ขาดเนี่ยอาจจะเกิดอาการสะท้านแล้วก็อาจจะทำให้ตัวใบเนี่ยเสียหายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจสอบในส่วนของเครื่องกรรไกรซอยเป็นประจำตลอดด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากวันนี้เป็นการ overhaul ตัวเครื่องจักรใหญ่ของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นแบ็คโฮเนาะแล้วก็เราสั่งให้มีการ overhaul เช็คในเรื่องของเครื่องจักรทุกตัวกระบอกไฮดรอลิกทุกตัวอะไรเงี้ยมันเป็นรอบเช็คประจำปีเนื่องจากว่าในทุกๆปีช่วงประมาณมกราคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พวกเรานะครับผมจะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของความปลอดภัยของบริษัทเนาะเดี๋ยวเราจะต้องเช็คเนี่ยไปถึงระบบถังดับเพลิงต่างๆตอนนี้ก็เตรียม recheck แล้วนะครับว่าถังดับเพลิงทุกตัวนะอยู่ในสถานภาพที่เป็นอย่างไรบ้างเนาะเราก็ต้องให้ช่างของเรานะครับทำการเนาะยกตัวถังดับเพลิงออกมานะครับผมแล้วก็เอามาทำการเนาะเขย่าไปมาเนื่องจากว่ามันก็จะทำให้ตัวผงดับเพลิงต่างๆเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ไม่จับเป็นก้อนนะเราต้องเช็คเรื่องระบบความปลอดภัยให้เรียบร้อยนะครับสิ่งที่เล่าไปว่ามันมีในเรื่องของการเช็ค overhaul เครื่องจักรเนาะมันมีในเรื่องของการตรวจมาตรฐานกิโลตาชั่งด้วยนะครับเนื่องจากว่ากิโลตาชั่งเนี่ยอย่างร้านของเก่าเนี่ยจริงๆทุกธุรกิจนะที่มีการใช้พวกตระกูลกิโลตาชั่งต่างๆที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับสิ่งสำคัญเลยคือมันจะต้องมีการตรวจสอบนะครับผมค่ามาตรฐานนะครับผมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะโดยปกติแล้วเนี่ยของเราเนี่ยก็จะเป็นสำนักชั่งตวงวัดนะครับผมเขาเข้ากล่องกรมการค้าภายในเนาะเขาก็จะทำการเข้ามาสอบให้ในส่วนของมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆนะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือของตัวกิโลตาชั่งด้วยเพราะอย่าลืมนะ ธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ยสิ่งที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าได้มากที่สุดเนี่ยมันคือในเรื่องของมาตรฐานเครื่องชั่งเพราะอะไรผมทำงานวิจัยมานะตั้งแต่ตอนสมัยผมทำงานวิทยานิพนธ์ของปริญญาโทกับตอนที่ทำวิทยานิพนธ์ของปริญญาเอกเนาะผมทำในเรื่องของการตลาดของรับซื้อขยะรีไซเคิลโดยเฉพาะเลยนะในการทำวิจัยของผมนะใน2ปริญญานะ สิ่งที่2ปริญญาเนี่ยมันให้คำตอบเหมือนกันก็คือ มาตรฐานความเชื่อในเรื่องของกิโลตาชั่งต่างๆเนี่ยการซื้อของที่ตรงไปตรงมาการชั่งที่เที่ยงตรงเป็นธรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจนะใช้บริการบริษัทอย่างต่อเนื่องและจะไม่เปลี่ยนไปใช้บริการที่อื่นที่ไหนอันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญมากๆนะอย่างของบริษัทเราเนี่ยก็จะเป็นกิโลระบบตาชั่งดิจิตอลนะครับที่เป็นทศนิยมนะ1ตำแหน่งนะถามว่าทำไมต้องเซต1ตำแหน่งเนื่องจากว่าถ้าเกิดเซต2ตำแหน่งเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของตัว ค่าความละเอียดที่มันอาจจะละเอียดเกินไปเวลาที่เราเอาไปใช้คิดคำนวณกับระบบคอมพิวเตอร์อาจจะเกิดเศษขึ้นมาได้มันก็จะมีการปัดเศษไปปัดเศษมาซึ่งการคำนวณแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงในเรื่องของการตั้งค่าเป็น2ตำแหน่งดังนั้นเราจึงตั้งค่าเป็น1ตำแหน่งนะครับเพราะ1ตำแหน่งก็มีความละเอียดที่เพียงพอแล้วนะครับถามว่ามาตรฐานของกิโลตาชั่งระบบดิจิตอลเนี่ยไปเทียบกับกิโลเข็มที่มีการตรวจสอบเนี่ยอะไรให้ค่าการวัดที่ละเอียดกว่ากันนะถ้าในมุมของผมส่วนตัวนะผมมองว่ากิโลตาชั่งระบบดิจิตอลเนี่ยให้ค่าความละเอียดในการชั่งน้ำหนักเนี่ยได้ดีกว่าพวกมาตรฐานกิโลเข็มหรือกิโลปอนด์สมัยก่อนเนาะเมื่อก่อนเนี่ยกิโลตาชั่งเล็กมันก็จะเป็นกิโลเข็มขนาด60โลกิโลใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นกิโลปอนด์ที่เอาตัวตุ้มถ่วงเหล็กนะครับอาจจะเดี๋ยวขึ้นรูปใน Google ให้หน่อยเนาะเป็นตุ้มถ่วงเหล็กนะครับขึ้นไปถ่วงไว้บนตัวถ่วงนะแล้วก็ทำการค่อยๆเคาะนะครับตรงแถบทองเหลืองนะเพื่อจะให้มันเกิดการลูกลอยที่มันนิ่งนะครับผมจากนั้นก็จะเป็นวัดเป็นน้ำหนักเนาะซึ่งตัวนั้นก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงพอสมควรเลยนะฮะ สำหรับกิโลเล็กเนี่ยเมื่อก่อนเราก็เคยใช้กิโลเข็มแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้เป็นตาชั่งดิจิตอลแบบนี้ ตอนนี้นะครับทีมงานด้านในเนาะ CBWM นะครับผมก็คือทีมงานของสำนักช่างตวงวัดนะครับตรวจสอบภายในเนาะตอนนี้เขากำลังทำการ calibrate ตัวกิโลให้เรานะหลังจากที่เขา calibrate กิโลเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัวตะกั่วเอามาร้อยไว้นะครับผมแล้วก็ล็อกไว้นะสำหรับกิโลตาชั่งเนาะตรงนี้เองเนี่ยเขาก็จะล็อกไว้เพื่อป้องกันการ edit กิโลอันนี้สำคัญมากๆเวลาไปดูกิโลตาชั่งนะถ้าอยากรู้ว่ากิโลตาชั่งตัวไหนเชื่อถือได้เชื่อถือไม่ได้นะหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะ ดูจากสติกเกอร์ก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะมันมีสติกเกอร์ที่มันจะเขียนไว้เลยนะครับว่าผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยผมพาไปดูตัวอย่างเนาะจะเป็นประมาณนี้ หน้าตามันก็จะประมาณอย่างนี้นะครับผมที่เป็นตัวสติกเกอร์ตรวจสอบต่างๆเนาะ มันก็จะมีการผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีในส่วนของสติกเกอร์มันก็จะปักไว้ที่กิโลแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้กิโลตัวไหนเชื่อถือได้เชื่อถือไม่ได้เนี่ยหนึ่งดูสติกเกอร์สองดูก่อนว่าไอ้ตัวตะกั่วตัวเส้นตะกั่วเนี่ยมันถูกล็อกไว้หรือเปล่าถ้ามันไม่มีตะกั่วถูกล็อกไว้เนี่ยแสดงว่ากิโลมันเปิดได้นะครับดังนั้นเนี่ยกิโลมันจะไม่ตรงมันจะต้องทำการ calibrate ตลอดนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องกิโลเล็กนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่ากิโลเข็มคนอาจจะเห็นภาพชัดหรือเปล่าเนาะแต่ของเรามีตัวหนึ่งยังเก็บไว้นะ นี่เมื่อก่อนมันจะมีกิโลตาชั่งเล็กแบบนี้ที่เราใช้สมัยเปิดร้านแรกๆเลยนี่มันจะเป็นกิโลแบบนี้ อันนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะเมื่อก่อนเราใช้ประมาณเมื่อสักประมาณสักน่าจะมีประมาณ15 ปีที่แล้วที่เราใช้นะแล้วเราก็มีการพัฒนานะครับเปลี่ยนมาเป็นตัวกิโลตาชั่งที่เป็นดิจิตอลทั้งหมดเนาะอันนี้มันก็จะแน่นนิดนึงนะร้านวันนี้เนาะเพราะอันนี้ก็คือเป็นรถน้ำมันนะครับผมที่เอามาลงเนาะแล้วก็จะมีตัวนู้นนะครับเป็นรถใหญ่นะครับที่เป็นรถเครนนี่ของกรมการค้าภายในนะครับตอนนี้เขาก็กำลังทำการ calibrate ตัวตาชั่งใหญ่ของเรานะครับเนื่องจากว่าตาชั่งใหญ่เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญเนาะในการชั่งกิโลใหญ่เวลาที่รถมันมาเยอะๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นนี่เห็นไหมจะเป็นรถจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เขาก็จะมีรถนะครับผมของภารกิจชั่งตวงวัดเนาะก็จะเป็นรถนะครับผมที่เขาจะบรรทุกไอ้ตัว เขาเรียกว่าตัวสอบน้ำหนักหรือเป็นตัวตุ้มเหล็กเป็นตัวสอบน้ำหนักนะครับผมที่เขาเนี่ยจะทำการเอามาใส่ในรถอย่างนี้นะแล้วก็เอามาขึ้น calibrate บนกิโลต่างๆเนาะเพื่อดูว่าไอ้ตุ้มเหล็กเนี่ยเวลาที่เขาวางไปบนกิโลเนี่ยน้ำหนักเนี่ยของตุ้มแต่ละตุ้มเนี่ยเวลาขึ้นบนกิโลแล้วเนี่ยบนหน้าจอกิโลเราก็ต้องตรงกันกับตัวน้ำหนักตุ้มด้วยนะครับเขาเรียกว่าตัวตุ้มสอบกิโลนะฮะอย่างตัวนี้ของเราเองก็จะมีอีกกิโลอีกแบบหนึ่งที่เราใช้มันก็จะเป็นกิโลในส่วนของตาชั่งขนาดใหญ่เนาะซึ่งตาชั่งขนาดใหญ่ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับการให้บริการนะครับผมของรถกระบะได้ที่เอาของมาทั้งคันรถเลยแล้วก็วิ่งขึ้นมาชั่งรถหนักแล้วก็ไปลงรถเบาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่มีปัญหาหรือจะเป็นรถใหญ่รถ10ล้อรถ6ล้ออันนี้ก็สามารถที่จะขึ้นมาชั่งได้นะครับผมเนาะก็จะมีกิโลตาชั่งแบบนี้นะแล้วก็ตรงบริเวณนู้นนะครับตรงบริเวณเสานะก็จะมีในส่วนของตัวเลขหน้าจอแสดงผลอยู่นะว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่เนาะเพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ยตัวเลขหน้าจอนะครับผมกับตัวกิโลเนี่ยควรจะอยู่ไม่ห่างกันเกินนะตามกฎหมายผมไม่มั่นใจแต่ผมจำได้ว่าอยู่ที่ราวๆ20 เมตรถึง30 เมตรไม่เกินจะต้องอยู่ใน area ของเขาอะไรเงี้ยระยะห่างของกิโลนะโดยปกติแล้วจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับที่เขาแจ้งมาเนาะแล้วก็ตัวกิโลแบบนี้ข้อดีที่มันดีมากกว่าพวกกิโลน้ำก็คือบางครั้งเนี่ยถ้ามันเป็นกิโลนะที่เป็นพื้นเรียบแล้วมีการเจาะรูลงไปข้างล่างเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะที่กิโลตัวนั้นเนี่ยมันอยู่นอกอาคารนะมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำเข้าพอน้ำเนี่ยมันเข้าไปอยู่ใต้กิโลแล้วเนี่ยมันทำให้กิโลไม่เที่ยงตรงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำการ calibrate ใหม่นะเราก็เลยตัดสินใจใช้เป็นตัวตาชั่งลอยแบบนี้เนื่องจากว่าตาชั่งลอยแบบนี้มัน service ง่ายกว่าแล้วก็มันไม่ต้องสูบน้ำนะแล้วก็ตัว loading น้ำหนักอะไรต่างๆเราใช้ระบบดิจิตอลเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขามา calibrate กิโลให้เราเนี่ยมันก็จะทำให้ เครื่องมือเครื่องใช้ของเราเนี่ยมีมาตรฐานสูงนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆนะที่ทำร้านของเก่าด้วยกันนะว่า กิโลตาชั่งเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะมันเป็นเรื่องของการ สร้างความน่าเชื่อถือความมั่นใจให้กับผู้ที่มาใช้บริการของเราว่าบริษัทเราเนี่ยมีคุณภาพมีมาตรฐานมีความน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็อยากจะให้ความสำคัญกับส่วนนี้เนาะเพราะยังไงแล้วเนี่ยในการทำการค้าเนี่ยความแฟร์หรือความ justice ความยุติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ซื้อใจลูกค้าได้มากๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายให้ดูนะเพราะว่านี่เขากำลัง calibrate กันพอดีเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอเขา calibrate กิโลใหญ่เมื่อกี้ที่เขาทำไปแล้วเนาะที่รถเครนออกไปเนาะเขาก็จะเริ่มไล่ทำ calibrate ตัวเล็กทุกตัวแล้วก็จะมีการสแตมป์ติดสติกเกอร์ทุกตัวสติกเกอร์เวลาเขาติดเขาก็ติดตรงรอยต่อกิโลด้วยนะหมายถึงรอยต่อไอ้ตรงหัวเครื่องชั่งเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้แบบมีการถอดตัวหัวเพื่อเปิดเพื่อไปตั้งค่าอะไรข้างในอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นในเรื่องของ Standard Quality ในการที่จะตรวจสอบต่างๆเนาะเพื่อให้เกิดความเที่ยงตรงเชื่อถือได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนาะจะเห็นในเรื่องของประโยชน์นะครับของการ Service Maintenance ต่างๆเนาะอย่างที่ผมย้ำไปว่าการ Service Maintenance เครื่องจักรเนี่ย เช็คเถอะเพราะการเช็คเนี่ยมันก็จะทำให้ บริษัทของเราเนี่ยเวลามันมีอะไรเสียหายมันจะเสียหายน้อยเรารู้ตั้งแต่ต้นทางเราซ่อมตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันสามารถบริหารจัดการได้ไวส่วนในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆก็อย่าละเลยตรวจสอบในเรื่องของถังดับเพลิงให้เรียบร้อยธุรกิจของเก่าของเราเนี่ยนะผมเตือนเลยนะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยเนี่ยคืออัคคีภัยเพราะทุกอย่างที่อยู่ในบริษัทเนี่ยมันเป็นเชื้อไฟดังนั้นเนี่ยระบบดับเพลิงต่างๆเนาะจุดการวางท่อน้ำต่างๆเพื่อจะรองรับกับในเรื่องของอาคารสต็อกสินค้าของเรารวมถึงพวก ถังดับเพลิงต่างๆเนาะที่มันจะต้อง standby ไว้เนาะถังดับเพลิงก็ควรจะมีประมาณ2แบบมีถังแดงที่ใช้ดับทั่วไปกับมีถังเขียวที่ใช้ดับตระกูล ของที่มันเป็นเคมีอะไรเงี้ยเราก็ต้องเตรียมตัวให้เรียบร้อยด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยเนาะส่วนเรื่องกิโลตาชั่งก็ต้องมีการ calibrate จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกปีนะครับมันก็จะช่วยสร้างในเรื่องของความมั่นใจสร้างในเรื่องของมาตรฐานต่างๆของเราได้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยากจะเอามาแชร์เพราะมันเป็นสิ่งที่มันมีผลต่อความน่าเชื่อถือแล้วก็การตัดสินใจใช้บริการร้านคุณด้วยนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ก่อนจากกันผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าเรามีหลากหลายธุรกิจในเครือของ CW Group เนาะมีธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube TikTok IG พิมพ์เข้าไปได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับเราก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆออกอากาศเป็นประจำเสมอไม่ว่าการอัปเดตราคาวิธีการคัดแยกคลิปความรู้ต่างๆก็เข้าไปติดตามกันไว้เนาะธุรกิจสุขภาพเรามีในส่วนของ CW คลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอ่างศิลาก็สามารถเข้าไปอุดหนุนใช้บริการได้แล้วก็มีคลินิกกายภาพบำบัดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยชื่อสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้เช่นกันนะฮะแล้วเราก็มีในส่วนของธุรกิจ CW Media นะครับเรารับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับเราถนัดมากๆเกี่ยวกับการเล่าเรื่องวิดีโอที่เป็น Storytelling นะครับก็สามารถให้เราไปเสนอราคาก่อนได้เพราะว่าเราสามารถทำงานได้ทั่วประเทศไทยครับถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ